จริงๆแล้ว
ดาห์นี้อาจจะฟังดูซีเรียสนิดนึง นะครับ
แต่มีประโยชน์นะครับเพราะว่าอย่างผมอยากจะเรียนถามพี่โฉหลายครั้งว่าอย่างผมเนี่ยผมเก่งอะไรผมบางทีผมก็มองตัวเองไม่ออกนะพี่โฉอาจจะต้องให้อย่างพี่โฉช่วยมองให้หรือว่าท่านผู้ฟังหรือว่าเพื่อนๆช่วยมองให้เพราะว่าบางทีเราก็นึกว่าเราเก่งแต่จริงๆแล้วอาจจะยังไม่เก่งก็ได้อย่างเงี้ยฮะพี่โฉ
อย่าไปตีความคำว่าเก่ง ให้มันมากนักนะครับ
ครับ ครับ
ผมให้คำแนะนำคุณทาและท่านผู้ฟังนะครับ
ครับ
ลองใช้เวลากับตัวเองสักนิดหนึ่งก่อนนอนก็ได้
อืม อืม
นะครับช่วงไหนก็ได้ไม่จำเป็นต้องนั่งสมาธิอะไร
อ่าครับครับ
แค่คิดเท่านั้นเองว่า เราเองมีจุดแข็งด้านไหนบ้าง
ครับ อืมอืม
หรือว่าคุณฮาวบอกคุณฮาวมีจุดแข็งทางด้านเตะฟุตบอลเก่
อืม
งระดับของเราไม่ใช่ลีโอเนลเมสซี่นะเว้ยไปเทียบไงก็เทียบไม่ได้ถูกไหม
ครับครับ
หรือเราอาจจะบอกว่าเราเป็นคนเก่งภาษาอังกฤษ แต่แน่นอนสมมติเราสอบภาษาอังกฤษสมัยเราเรียนหนังสือได้80จาก100ก็ถือว่าเก่งพอสมควรแน่นอนคุณจะไปเทียบกับคนที่ได้90เนี่ยคุณสู้เขาไม่ได้แต่คุณมีโอกาสสู้ได้ถ้าคุณศึกษามากขึ้นกว่าเดิม
อืม อืม อืม
ถ้าเริ่มต้นดูว่าเรามีภาษาอังกฤษคือ strength หรือจุดแข็งเราเนี่ยจุดแข็งของเราคืออะไรครับ
อืมอืม อืม
ข้อที่2
ครับ
คำนี้อาจจะฟังแล้วทำแม่งชอบกลนะ
ครับ
เราเรียกว่า value ของตัวเราเอง
อืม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 
นะบางคนบางภาษาไทยมันแปลว่าค่านิยมผมไม่คิดว่าค่าอยู่ value คืออะไรที่คุณเชื่อมั่นยึดมั่นถือมั่นในตัวเองและคุณ
อืม
เป็น character ของตัวคุณที่จะไม่มีวันลบออกจากตัวคุณได้เช่นสมมติคุณเฮา
อืม
อาจจะผมบอกคุณเฮาเลยว่าที่ผมเห็นใน value คุณเฮาใน Facebook
ครับ
ก็คือเรื่องของคำว่ากตัญญู
อืม
ชัดเจน คุณเฮายังพูดถึงป่าวุฒิคุณเฮายังพูดถึงอากงอยู่ตลอด
ครับ ครับ
มันคือ value ของตัวคุณคือคุณเป็นคนที่มีความกตัญญู นะครับความกตัญญูเอามาทำอะไรได้บ้าง
ครับพี่
ลองคิด
กตัญญูแต่ว่าไม่สามารถหาเงินมาจ่ายหนี้ได้นะพี่โฉ
มันจะพึ่งนั่นดิความกตัญญูคุณเกิดจากอะไรเกิดจากการเลี้ยงดูของเรา
ครับครับ
ถูกไหมที่เราถูกได้และเติบโตขึ้นมา
อืม ครับ
สองความกตัญญูส่งผลต่ออะไรก็คือคุณจะเป็นคนไม่ผิดคำพูด
อืม
ถูกไหมมันกลับเป็นเรื่องของกตัญญูซื่อสัตย์ take care ชาวบ้าน
ครับ
ใช่ไหม นั้นสิ่งที่คุณฮาวต้องการตอนนี้คืออะไรคือหนึ่งโอกาส
อืม
opportunity คุณฮาวมีการวิทยุในมือ
อืม ครับ
นะครับซึ่งสามารถจะทำอะไรได้มากกว่านี้
ครับ
ซึ่งผมก็เคยคุยคุณฮาวว่ามันอาจจะต้องมีการปรับอะไรบางอย่างในรูปแบบการ รายการวิทยุเราในปัจจุบัน
ครับ
นะครับ
ครับ
คุณฮาวยังมีจุดเด่นบางอย่างอยู่ที่ Take care ใครแล้ว take care จริงๆก็คือคุณ
อืม
คือคำว่ากตัญญูเนี่ยแปลความหมายได้เยอะมากคือถ้าใครทำงานกับคุณ
ครับ ครับ
คุณทำงานให้สุดหัวใจ นะครับเราไม่ทิ้ง
อืม อืม
นะครับ ไม่สปอนเซอร์กูก็ไม่ว่ากูโฆษณาให้ฟรีกูก็เคยทำมาแล้ว
อืมอืม
ขอแต่คือเพราะใจเราอยากได้อย่างนั้นเพราะเรามีใจค่อนข้างดีอันนี้เรียนท่านผู้ฟังเลยผมจากคุณทาว10 กว่าปีเป็นอย่างนั้นนะครับ นี่คำว่าถ้าเรามี value ตัวนี้เรื่องของความกตัญญูอยู่ใจเรามีเรื่องความซื่อสัตย์เรามีเรื่องของการที่ช่วยเหลือผู้คนอย่างเต็มที่นั่นคือลึกๆคุณเฮาเป็นคนอย่างนั้นนะครับ
ครับ
คุณเฮาจะไม่เป็นคนที่หักหลังคนอื่น เห็นไหมซื่อสัตย์คุณผมคิดว่าคุณไม่เคยหักหลังใครแต่คุณโดนใครหักหลังมาผมไม่รู้
อืม อืม
นะครับ ตรงนี้เนี่ยเป็นพื้นฐานของถ้าคุณเฮาจะทำธุรกิจก็คือ ธุรกิจของคุณเฮาที่จะทำเปลี่ยนไปด้วยเรื่องของความซื่อสัตย์และการ
ครับ
take care ลูกค้าอย่างสุดหัวใจคำถาม
ครับ
คุณเก่งในด้านไหน strength คุณอยู่ที่อะไร
อืม
คุณเฮาหาตัวเองให้เจอคุณผู้ฟังหาตัวเองให้เจอ
ครับ
เมื่อหาตัวเองให้เจอแล้วตั้งเป้าเลยครับ เฮ้ย ผมจะต้องทำตัวนี้ให้ได้
ครับ
ทุกวันตอนเช้าตื่นผมจะทำอย่างนี้ได้นะครับแน่นอนอาจจะมีเรื่องความเครียดโอ้โหแม่เราเป็นหนี้อยู่เว้ย
ครับ
แต่เราไม่เคยทิ้งเราเป็นหนี้
อืมอืม
กับพูดง่ายกับเจ้าหนี้เราก็ ถ้ามันฉุกเฉินกันไม่ไหวจริงๆนะครับถ้าเป็นสถาบันการเงินคุณก็ไปปรับสภาพหนี้ปรับโครงสร้างหนี้กันใหม่
ครับ อืม ครับ
นะฮะผมบอกเลยธนาคารไม่เคยอยากจะฟ้องลูกค้าไม่เคยอยากยึดบ้านไม่เคยอยากยึดเงินไม่เคยอยากยึดทรัพย์สิน
ครับ
เสียเวลาเขา
อืม
อยากได้อย่างไรคืออยากได้เงินคืน
อืมอืม
สมมติรับปากกันไว้3 ปีจ่ายมันไม่ไหวจริง5 ปีจ่ายก็ยังดีว่าจ่ายกูมาบ้างเนี่ยธนาคารเขาคิดอย่างนั้นนะครับเพราะฉะนั้น
ครับ
ทุกอย่างมันสามารถที่จะคุยกันได้
ครับพี่
นะครับและในแง่คุณเฮาเองจริงเนี่ย ก็เรียนผ่านคุณเฮาทางรายการเนี่ยโทรมาคุยกับผมเป็นการส่วนตัวเลยผมแนะนำให้เพราะว่านี่มันอยู่ในรายการผมไม่กล้าแนะนำเยอะ
ได้ครับ
นะครับ
ครับครับนะครับวันนี้ต้องกราบขอบคุณท่านพี่โฉเป็นที่สุดเลยนะครับที่ท่านสละเวลามาร่วมพูดคุยกับผมป่าวุฒิท่านผู้ฟังท่านผู้ชมในรายการนะครับเดี๋ยวเสาร์หน้ากลับเป็นเชิญท่านพี่โฉอีกนะครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับ กราบขอบคุณท่านพี่โฉเป็นที่สุดเลยนะครับท่านสาโรจน์นะครับเกียรติเฟื่องฟูนะครับท่านเป็นกูรูที่รู้ลึกและรู้จริงในหลากหลายอุตสาหกรรมเลยนะครับมาจับทิศทางข่าวกับท่านพี่โฉได้ในรายการคุยสบายสไตล์มิสเตอร์เฮานะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตขอพักสักครู่นะครับและเดี๋ยวกลับมาคุยกันต่อในช่วงท้ายของชั่วโมงที่หนึ่งอีกครั้งหนึ่งนะครับพักสักครู่ครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการคุยสบายสไตล์มิสเตอร์เฮานะครับ ช่วงรักรถรักพลังงานรักเศรษฐกิจนะครับกับผมป๋าวุฒินะครับธีรพงศ์นะครับ รวมทั้งมิสเตอร์ฮาวเวจากอโจนนึงนะครับและทีมข่าวมืออาชีพนะครับ ออกอากาศสดนะครับ ทุกวันเสาร์นะครับ ทางมิติข่าว 90.5 ครับสมาร์ทเรดิโอนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ